อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตัพโพวินยูหีติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทางจตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุครา เอสภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตัญจะมหาราชา ตะวังมังโพสัตถุโนทีปังกาเรเทโวสุโกเสธิกินจิเทโวเยสโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสารีปุตโตภวันตุเม สิทธิราพังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทนังสัพเพชนาปะหูชนาปิยังมะมะ สักกัตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสตินา นาสันตุปตวาสัพเพทุกขาวุปสเมนตุเตสักกัตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตมังวรัง ปริราหุปสัมมนังธัมมะเตเชนะโสตินานาสันตุปตวาสัพเพพยาวุปสเมนตุเต สักกัตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยังพาหุเนยังสังฆเตเชนะโสตินา อาสันตุปตวาสัพเพโรคาวุปสเมนตุเตอิติปิโสภควาระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตัพโพวินโยหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีการณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติจินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโฆนังอุปสันติสีเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตัญจะมหาราชาตะวังมังโพสัตถุโนทีปังกาโรเทโวเส กาโรกาเรเทโวสุโปเสทิกินจิเทโวเยสักโกปัจฉังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสารีปุตโตภวันตุเม สิทธิราพังชนานะเยมณีจินดาปิยังจาทนังสัพเพชนาปะหุงชนาปิยังมะมะ สักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสตินา นัสสันตุปตวาสัพเพทุกขาวุปสเมนตุเตสักกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริราหุปสามานังธรรมเตเชนะโสตินา นัสสันตุปตวาสัพเพพยาวุปสเมนตุเตสักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสตินา นัสสันตุปตวาสัพเพโรคาวุปสเมนตุเต อิติปิโสภควาระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรบุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพวินยูหีติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะดิทังจตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโฆนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตัญจะมหาราชาตะวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเสทิกินจิเทโวเยสักโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสารีปุตโตภวันตุเมสิทธิราพังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทนังสเพชนาปะหูชนาปิยังมะมะ สักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสตินานาสันตุปตวาสัพเพทุกขาวุปสเมนตุเตสักกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปาริราหุปัสสามนังธรรมเตเชนะโสตินา นาสันตุปตวาสัพเพพยา วูปัสเมนตุเตสักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเสนะโสตินานาสันตุปตวาสัพเพโรคาวูปัสเมนตุเต